วัสดีค่ะ
ดื่มดีมอลต์แล้วไปลอง ดีมอลต์มีประโยชน์พร้อมให้ลอง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย MamyPoko Pants Anti Moss ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกมไขปริศนา ที่แค่เห็นหน้าคุณรู้ไหมว่าเขาคือใคร
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รู้หน้าไม่รู้ใคร ทุกเย็นวันเสาร์เวลาดีๆแบบนี้นะครับ มาร่วมกันไขปริศนาไปด้วยกันนะครับ และวันนี้ผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสองท่านก็พร้อมอยู่แล้ว วันนี้ขอต้อนรับพัมกินและปิงลี่เฟมัส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตพูดคุยกับปั๊มกินก่อนดีกว่าโอ้โห
ค่ะพี่
วันนี้ต้องเรียกได้ว่าเป็นดาราเต็มตัวได้หรือยัง
เกือบจะเป็นแล้วค่ะแต่เป็น